สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เรามาใช้วิชาที่มีนะครับ ใช้วิชาแม่นาคพระโขนงมือยาวนะครับ ใช้แปรงมัดกับดั้มลูกกลิ้งแล้วก็กันนะครับ มือต้องนิ่งนะครับ ไม่มีความสามารถเฉพาะตัวอีกแบบนึงนะครับ ก็คือตรงช่วงบันไดนะครับ มันตั้งนั่งร้านไม่ได้ ตั้งนั่งร้านไม่ได้แต่นี้บันไดยาวเราไม่มีเลยนะครับ ณ ชั่วโมงนั้น แล้วงานมันจะต้องจบตรงนี้นะครับ เราก็ใช้วิธีต่อแปรงกับดั้มลูกกลิ้ง แล้วก็ใช้มือแบบมือแม่นาคมือยาวได้ ใครมือยาวเสาได้เสาเอา แต่ต้องทำให้ดีนะครับ ก็คือนิ่งมาก ตรงนี้ใช้เวลาประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับ เมื่อย เมื่อยมากเลยครับตรงนี้ ก็คือเป็นเทคนิคพิเศษอีกอย่างนึงนะครับ ถ้าใครจะลองเอาไปใช้ก็ได้นะครับ ถ้าว่าเจออุปสรรคแบบนี้นะครับ ก็คือตั้งร้านตั้งไม่ได้ มันเป็นช่วงบันไดหัก หัก หักมุมนะครับ มันแคบแล้วก็บันได บันไดยาวเราไม่มีถึงนะครับ ของเรามีแค่เจ็ดขั้นไม่ถึงนะครับ อย่างน้อยต้องมีบันไดถึงสิบขั้นขึ้นไปถึงจะถึงนะครับ เราก็เลยใช้วิธีการต่อแปลงนะครับ ต่อแปลง แล้วก็ขึ้นไปกัน ก็คือเอื้อม เอื้อมขึ้นไปกัน ก็คือต้องนิ่งจริงๆนะครับ ถ้าไม่งั้นงานออกมาไม่ ไม่สวยนะครับ ต้องทำให้เหมือนเราขึ้นไปกันเองด้วยนะครับ เออ ถามว่าเมื่อยไหม เมื่อยนะครับ เมื่อยโคตรๆเลยนะครับ ก็คือมือนิ่งมาก ก็คือเกร็งตะคริวกินเลยครับ ก็คือต้องนิ่งจริงๆ ห้ามเลอะห้ามอะไรเลยนะครับ ก็คือใช้ ใช้ความสามารถพิเศษนะครับ อีกแบบนึงนะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ ใครมีความสามารถแบบนี้ก็เอามาลองประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นแนวทางไม่ต้องไปตั้งร้านนะครับ คือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ก็คือก็โอเคนะครับ แก้ไขได้ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับติดตามและรับชมผมมาทุกคลิปนะครับ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปนะครับ ก็ขอบคุณที่กดไลค์แล้วก็ที่กดแชร์ให้นะครับ ก็คือต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ถึงคลิปเราจะมีสาระเล็กน้อย แต่ก็มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คือเป็นแนวทางในการทาสีนะครับผม เป็นแนวทางในการทาสีนะครับ ก็คือก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ประยุกต์ใช้ได้เผื่อใครคิดอะไรไม่ออกช่วงแคบๆแบบนี้ก็เอาลองเอาไปใช้ได้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ เป็นกำลังใจให้เราตลอด ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม ก็คือเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆก็ช่วยฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะได้มีกำลังทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลิปดีมีสาระยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากเลยครับทุกๆท่าน ที่ติดตามมาตลอดขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ